สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเพลง ลืมชื่อแล้ว My name is me หรือว่า Hi นั่นเองครับ เป็นเพลงของผมเลยนะครับ มันไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ เพราะผมทำมานะครับ เล่นๆนะครับ ไปฟังกันได้นะในช่องผม ผมจะมาร้องสดในคลิปนี้นะครับ ลืมคอร์ด สาม สอง หนึ่ง Hi, my name is me. I don't have time to talk to you. Oh. Hi, my name is me. I don't have time to talk to you. Oh. You like a lantern for me. I want to whisper to you. What I mean is mean I love you, you, oh. I can take you anywhere. I can buy you a doll. I can go to mall for you. See you soon. You my little moon with a star. Oh, you my little star. See you soon. You my little moon with a star. Oh, you my little star. จบแล้วนะครับ ร้องให้สดๆ โดยไม่ต้องใช้แอป GarageBand เลยนะครับ ใครสงสัยว่าผมใช้แอปอะไรในการทำเพลง ผมใช้ GarageBand นะครับ โอเค นะครับ จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ถึง 800 กันด้วยนะครับ หรือไม่ก็ 1,000 ไปเลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ เย้